พระสมเด็จวัดระฆังเนื้อถ้ำชา พระตระกูลสมเด็จของเจ้าประคุณสมเด็จพุฒาจารย์โต พรหมรังสีที่สำคัญและหายากคือ พระสมเด็จเนื้อถ้ำชาที่มีหลักฐานการสร้างว่า ท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตนำเอาเนื้อตะกั่วที่ใช้สลับห่อใบชาที่นิยมในหมู่ชนชั้นสูงในขณะนั้น มาสร้างเป็นเนื้อพระสมเด็จ นอกจากเนื้อตะกั่วถ้ำชาแล้วยังผสมเนื้อเหล็กไหลด้วย พุทธานุภาพพระตระกูลนี้สูงมากจนถึงไร้ขีดจำกัด สาเหตุของการสร้างพระเนื้อนี้จำนวนน้อยมาก อาจเป็นเพราะเนื้อตะกั่วถ้ำชานั้นอ่อน ไม่แข็งแรงเหมือนโลหะอื่นๆ อีกทั้งหายาก จึงทำให้การสร้างมีจำนวนน้อยไปด้วย ว่ากันว่าสร้างในวาระปี 2411 วาระการขึ้นครองราชย์ของรัชกาลที่ 5 ข้อสังเกตที่สำคัญก็คือ เนื้อพระตะกั่วถ้ำชาจะต้องมีความอ่อน สามารถบิดจนรับรู้ได้ว่ามีความอ่อน เนื้อต้องมีความเก่าเป็นธรรมชาติ